สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายไล่ลงมา แก่งกะเบา ลงมาเบิ่งเพิ่น ยามมองกันเนาะเพิ่นยามมองนาว เพิ่นหมานอยู่พี่น้องแต่ว่ายายไล่สิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ยายไล่ลงไป อ่าใกล้เพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่าโขดหินเป็นสันๆแล้วก็หน้าผามันลงไปยากแฮง ยายไล่ก็ ย่าง ลงไปบ่ไหว ก็นั่งนั่งซุ่มให้ เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่ด้านบนเนาะ เอานั่งมองนี่ละเบิ่งไปนำกัน มีแต่นาวมองเพิ่นเพิ่นใส่ไม้ ใส่ไม้ไผ่บ้านนั่น เพิ่นก็คอยปลดเอาปลดเอา อยู่นี่ก็แก่งกะเบาเนาะแก่งกะเบา อำเภอนาตาลปฏิว่าอยู่ไสเนาะเพราะว่า อยู่แก่งกะเบานะคะแก่งกะเบาอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเขตพื้นที่น้ำโขง หมองแหล่งหากินตามธรรมศาสตร์เนาะประมงเพิ่นก็ลงมาใส่ มองนาวปลาเพิ่นถือกหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ปลดยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าปลาย่อนนี่เพิ่นสิมีเงียงมีแง่งเนาะมีเงียง บ้านภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่ามีเงียง อ่า มีเงียงเพิ่นก็สิ อืม ปลดยากแหน่จักหน่อย ก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ในการปลดปลาย่อนเนาะ ถ้าปลาอื่นๆก็ ก็สิปลดบ่ค่อยยากปานใด ก็คือปลาย่อนนี่คือเพิ่นต้องระวังเงียง ระวังเงียงปลา
คือหลายได้มันนะตัวน้อง
ปลาเปลี่ยนบ่
เออมองที่เข้มล่ะ
อ้ามื้อนี้ยายไลก็ลงมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกางหม้อง
เออนักใจ
อ่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยใส่เพิ่นหัดใส่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นอยู่ดอก
มาแต่เรียน
ถึงเพิ่นสิหัดใส่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ
ยกฟ้องอยู่
แต่ว่าเฮาผู้บ่เคยใส่เฮาก็เออ
ตายแล้วบ่มีแห้งสิยืนแล้วเดียวนี่
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง เพิ่นก็มีวิธีเนาะ วิธีเอา เอาหม้องใส่หม้อใส่หม้องแบบว่าบ่ต้องยากลงน้ำเนาะ
อืม มีป้าหาอย่าง
วิธีหากินของแต่ละคน แต่แถบนี้ใส่แต่อันเป็นไม้นาวมองเนาะ
อยู่เป็นนั่งอยู่บ่ล่ะทีมลงนี่
อ่าเพิ่นเอาขี้โตดลงไปก่อน นี่วิธีเอามองลงพี่น้อง
นู่นลงแล้วใหญ่
เออ
<laughs> ลืมผูกมีเว้นกรรมอยู่แล้วนี่
เขา เอาใจเห็ดเว้ย
เออคือคือคือตัวนี้
อ่ะ
มันกว้างดีพอจะพวกนี้คืออยู่ เออ ตัวว่านี่ยังแหลมจะลอยขึ้นน้ำพัดมันผู้เบิด
อืม เพิ่นก็มีวิธี
ถูกไปเบิดแล้วบ่
วิธีเฮ็ดเนาะโอ้ เพิ่นก็สิดึงหลอกดึงหลอก
ดึงเข้ามาหน้าอีกแล้วหัวยันมองประสาท เออดึงมาพีแล้วหวย ยันมองประสาท ผูกตัวนี้ตัวเนาะตัวผูกนี้คือกันอยู่บ่
อืม บ่ต้องเปียกน้ำ เขาท่าดีเนาะ ใส่หมองบ่ต้องลงน้ำ บ่ต้องนั่งเรือ
เฮ้ยอยู่ตั้งหัวใส่
<laughs> ยืนอยู่ทั้งโคกเพิ่นก็กางมองได้
คนน้อยๆดีฟังตาสด
นี่แหละ นี่ละเนาะค่ะว่า ก็ ไอเดียของแต่ละคน เข้าใจเฮ็ด เพิ่นน่ะแล้วโยนต่ำๆลง อืมแล้วผูกไว้ ผูกผูกสนดะทั้งนี้ไว้ใส่ต้นพร้อม
ในต้องให้เดือน
ทั้ง
ทะลุยอดวิวนี่ได้ล้านเลยจ้ะ
บ่ทันได้อันนี้แล้วหากะเฮ็ด
บ่
เออ
เด็กมันหลายๆได้มัน
แม่นอยู่เป็กมันโอ้มันเฮ็ดมาแต่หลายปี
สี่ห้าหมื่นก็ได้มันมาเดือนได้สี่ห้าหมื่นโอ้มันสบายแต่ว่า
สี่ห้าปีแล้วมันเฮ็ด
คือข้าก็เปลี่ยนคือข้ามองมันก็ยอมเนาะ
<laughs> ปะ ปะเปลี่ยนเมื่อวานนี่เขามันเบิ่งเขาตักหันเขาได้หลายเขาอันนั้นบ่แม่นตักแหมเขาเจ้าหว่านแห
อืม
อยู่ทางใต้
เรื่องเขาดี
ล่วงทางใต้นี่
อืมเรื่องเขาดี
แถวสองคอนนี่นะ
อยู่เรื่องนี้มันบ่เข้าลาปีละป่า
อืม มันเป็นมันเปลี่ยนน้ำน้ำมันเปลี่ยนทิศทางบ่
อืมมันเป็นแบบนี้ วานวานแห้งอยู่ใต้
อืม
ถ้ามันขึ้นมามันเอาบ่เข้ามันบ่เข้านี่มันออก
อืม
สองสามปีมันนี่
พูดแล้วมันเที่ยวคล้องมันเที่ยว
มันออกกลางวังคือบ่ใส่กลางวังโลด
มันใส่บ่ได้เลย มันพูดแล้วเราสิใส่อยู่ฮะอันนี้
เฮ็ดม่อง เฮ็ดเป็นม่องปิวหั่นได้อยู่บ่
จักแล้วหมู่คือ
ผู้เว้าผู้เว้านี่ก็บ่เคยเฮ็ดดอก <laughs>
เดี๋ยวจะแม่นั่นกู้ขึ้นมานี่มันขาวๆหั่น
เขาไหลม่องหั่นนะ
เต็มหม้อง เออ เต็มหม้องมันขึ้นมา ตอนที่ปลูกหม
บ่คือบ่พากันลองไหลม่องเบิ่งไหลบ่ได้บ่
บ่มีบอนหลายอยู่นี่ใหญ่เขาหลายอยู่เทิงมันซื้อบ้านน้ำพุ
บ่ โอ้
เลื่อนต้มเขาเอิ้นเลื่อนต้มเนาะทางนี้
ตอนนี้มันมีแต่โขดหินมา
อืมแบบนี้แหละนี่แถวนี้
อ่า
อยู่เทิงนั้นมันเป็นต้มตัวก็จังไรเนี่ย เดี๋ยวไปหาที่กระเดือนมาใส่เบ็ดก่อนบาดนี้
อ่า สำหรับคลิปนี้ยายไลก็ฝาก เพื่อนๆทุกท่านไว้ ที่เข้ามารับชมซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ทั้งแง่ทั้งเบ็ดทั้งหม่องได้เลย เมื่อเป่าซื่อๆมือได้ก็ได้